ว่าเด็กอะอย่าลืมว่าเด็กยังบอกเราไม่ได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นพอมีอาการการเปลี่ยนแปลงภายในเราต้อง observe อย่างดีอะค่ะ แต่ว่าเด็กก็
ตัวเล็กตัวเล็กอย่างนี้แหละฮะสองเดือน
จับจับดู
อะไรนะ
จับ
มาด้วยชักใช่ไหม พอดีผมเป็นหมอผ่าตัดสมองพอดี เราไม่ต้องผ่าฮะเลือดเลือดในขนาดนี้นะ แต่ถ้าเขาแย่ลงซึมลงอาจจะต้องเอ็กซเรย์สมองซ้ำดูว่าเลือดเยอะ
เบื้องต้นเท่าที่ทราบนะคะน้องน้องมีอาการชักนะคะแล้วก็ ทางผู้ปกครองก็ได้ได้นำส่งโรงพยาบาลปลวกแดงแล้วก็ได้นำนำส่งต่อมาที่โรงพยาบาลระยองวันนี้ก็มาในฐานะในนามของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระยองก็ด้วยความเป็นห่วงแล้วก็ท่านพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดระยองนะคะก็มาดูว่ามีสิ่งใดที่ทางจังหวัดจะสามารถดูแลช่วยเหลือน้องเคสนี้ได้นะคะโดยภาพรวมเมื่อกี้สักครู่ได้ไปเยี่ยมน้องนะคะน้องก็น่าจะอาการดีขึ้นพอดีเดี๋ยวให้คุณหมอท่านผู้ในการโรงพยาบาลระยองให้ข้อมูลอาการน้องนิดนึงค่ะแต่ยังไงก็ตามนะคะจังหวัดระยองก็จะดูแลพี่น้องประชาชนเป็นอย่างดีค่ะ
น้องเขามาด้วยเรื่องอาการชักนะครับตั้งแต่เมื่อคืนครับเอ่อเราเอ็กซเรย์เจอเลือดออกนิดหน่อยนะครับซึ่งการรักษาโดยส่วนใหญ่ก็คือให้ยากันชัก บวกกับ ดูอาการต่อเนื่องปกติเลือดพวกนี้ถ้าไม่ออกเพิ่มก็จะละลายเองส่วนสาเหตุจริงๆก็อยู่ในช่วงตรวจละเอียดเพิ่มเติมนะครับดังนั้นโดยสรุปก็คือ ตอนช่วงนี้อาการยังไม่น่าเป็นห่วงนะครับก็อยู่ในการดูแลของคุณหมอเจ้าของไข้ นะครับแล้วก็ดูตรวจเพิ่มเติมครับผม
แล้วคาดว่าน้องจะสามารถกลับบ้านได้เมื่อไหร่
โดยส่วนใหญ่ถ้าไม่มีอาการแทรกซ้อนก็ประมาณ สามถึงห้า วันก็น่าจะกลับบ้านได้ครับ
ก็ต้อง
ลงเยี่ยมครอบครัวนะคะ แล้วก็ช่วยเหลือครอบครัวโดยเฉพาะเมื่อน้องเนี่ยอาออกจากโรงพยาบาลแล้ว จะเลี้ยงดูน้องยังไงนะคะ แล้วก็ทำยังไงให้สามารถเลี้ยงดูเด็กได้อย่างเหมาะสมนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะลงเยี่ยมแล้วก็ติดตามค่ะ